วันนี้ขวัญมีข่าวร้าย ทุกคนจะต้อง ได้ย้ายออกจาก บ้านที่พักแฟลตนะคะ เป็นสตูดิโอแฟลตแล้วขวัญต้องได้ย้ายเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาจะขาย แล้วทีนี้ก็จะมาตามหาบ้าน ที่อยู่ <sighs> ขวัญจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังว่าขวัญใช้แอป หรือว่าเว็บไซต์ 5 เว็บไซต์ที่ในประเทศอังกฤษนะคะที่ในอังกฤษขวัญจะใช้อันนี้ในการหาบ้านย้ายที่อยู่ตลอดเวลาที่จะต้องได้ย้ายที่อยู่ใหม่ หรือ อันแรกเลย OpenRent พอเข้าไปใน openrent.com ตอนแรกก็ไม่รู้มีเพื่อนมาพูดให้ฟังเพื่อนชาวต่างชาติเป็นคนอินเดียเขาพูดให้ฟังอะค่ะก็เลยเปิดไปดูOpenRent นี่ดีอย่างนะคะคือ เราได้ตกลงเกี่ยวกับ เจ้าของบ้านโดยตรงแล้วบางทีแบบค่าฟรีบางที่ก็ไม่มีค่า deposit มัดจำก็ไม่เยอะไม่แพงเราไม่ต้องจ่ายไปจ่ายค่าเอเจนซี่อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มด้วยนะคะบางที่ ส่วน เว็บไซต์อันที่สองนะคะเว็บไซต์ที่สอง ขวัญใช้ของSpare Room นะคะใช้ของ Spare Room Spare Room มีข้อดีข้อหนึ่งคือเราแค่จะเข้าไปหาห้องพัก หรือว่าห้องเช่าที่แบบ มีห้องน้ำส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นบ้านแชร์เรามันประหยัดกว่าเยอะมากเลย ที่จะไปเช่าบ้านอยู่คนเดียวถ้าเหมือนขวัญอยู่คนเดียวนะคะแล้วทีนี้แบบค่าใช้จ่ายในการเช่า บ้านอยู่คนเดียวเยอะมากเดี๋ยวขวัญจะมาทำวิดีโออีกอันหนึ่งทำสาธิตว่าค่าเช่าบ้านเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ เอา เป็นว่า Spare Room เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ขวัญใช้ประจำถ้าต้องได้หาบ้านอยากแนะนำกันนะคะ อันที่สามที่ขวัญใช้ ก่อนที่จะไปหลักใหญ่ๆ <laughs> คือเข้าไปที่ใน Facebook นะคะแล้วทีนี้จะมีเพื่อน ก็จะมีแถวๆนั้นนะคะแบบว่าเสิร์ชดูเขาจะให้เขาโพสต์มาให้เช่าบ้านให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้ว อันต่อไปนะคะเป็นเว็บไซต์ Zoopla นะคะ Zoopla เป็นเว็บไซต์ที่เป็นของเอเจนซี่โดยเฉพาะแล้วทีนี้เราก็มี เขาเหมือนกับว่าไม่ให้ประกันในน่าเชื่อถือ นะคะ แต่ว่าเราต้องได้จ่ายค่า agency fee บางที่มันก็แพงเนาะ ก็เป็นหลักย่อยๆอีกอันนึงแล้ว อันต่อไปนะคะอันต่อไปคือ Rightmove ตอนที่หาบ้านตอนนั้นก็พยายามก็ใช้นี่เหมือนกันนะคะ มันก็จะคล้ายๆกันกับ Zoopla ก็จะเป็นเอเจนซี่เหมือนกัน เข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็จะบางที่ก็จะเขาก็โพสต์อัปเดตมาคล้ายๆกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นของ แต่ละเอเจนซี่ พวกเกี่ยวกับกฎหมายก็อาจจะไม่เหมือนกันเหมือนกับว่า อย่างเช่น ค่า fee อาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วอันต่อไปนะคะ คือถามเพื่อนนะคะ ถามเพื่อนคนรู้จักหรือเพื่อนที่ทำงาน เธอรู้ที่ไหนที่อะไรอย่างนี้ไหม เธอช่วย แนะนำฉันหน่อย บางเพื่อนบางคนเขาก็มีเจ้าของบ้านที่แบบมีบ้านให้เปิดให้เช่าอีกหลาย ๆ ที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ขวัญ หาบ้านได้ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะคลิปนี้